ถามมาว่ามาถึงที่นี่เรียนภาษามันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ มี่นะ ถามมี่มี่ตอบบอกมี่ตอบกับเพื่อนๆไปเลยนะว่า มี่บอกไม่ได้เลยว่ามี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะว่ามี่เข้าเข้าออกออกแล้วก็ระยะเวลามันไม่ได้ แล้วก็ทำงานด้วยเรียนด้วยมีลูกด้วยทุกอย่างมันแบบ พร้อมๆกันน่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมี่วาริตี้นะคะนี่กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะช่วงนี้นะมี่ก็จะหาเวลามาทำคลิปตอบคำถามเพื่อนๆมากขึ้นน่ะนะคะหลังจากที่หลายๆคนส่งข้อความไปถามมี่ไว้เยอะแยะมากมายเลยส่วนใหญ่ก็จะถามที่แฟนเพจมากกว่าเนาะมี่เขาก็จะถามในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนภาษาที่แคนาดายากหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะมี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมี่ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมาทำคลิปวิดีโอในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนภาษาในห้องเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนฟังอยู่แล้วเนาะก็เลยคิดว่าวันนี้ว่างก็เลยตั้งใจจะมารวบรวมเล่าให้ฟังเลยทีเดียวเนาะก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยมี่จะบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้ที่มี่จะเล่านะมันก็จะเป็นประสบการณ์ของตัวมี่เองก็จะบอกว่าแต่ละคนในการเรียนเนี่ยก็จะมีอะไรที่ หัวช้าหัวไวแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีพื้นฐานมาแต่ละคนแตกต่างกันเนาะดังนั้นวันนี้มี่จะมาเล่าในส่วนที่เป็นของมี่เพราะว่าแต่ละคนก็จะเป็นอะไรที่แตกต่างกันไปเนาะจะบอกยังไงมี่เริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าจะบอกว่าช่วงที่เราเนี่ยยื่น อ่า พี อาร์ มาที่เนี่ยเนาะเราก็จะสามารถทำวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อมารอ พี อาร์ ถูกปะช่วงที่เรารออยู่ที่เมืองไทยกำลังจะเดินทางเราคุยกับสามีกันไว้ว่าเราก็คุยกันไว้ว่าถ้าสมมุตินะเราก้าวมาถึงที่นี่เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราได้ พี อาร์ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเรียนภาษาซึ่งเราไม่รู้ว่าไปเรียนเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่เราก็จะเรียนจนกระทั่งจบแล้วเราก็จะไปหางานทำซึ่งมันเป็นอะไรที่เราวาดฝันเราอยากจะช่วยกันทำมาหากินตั้งแต่แรกตอนแรกเลยนะเสร็จปุ๊บพอเราได้วีซ่าท่องเที่ยวเพื่อมารอ พี อาร์ ที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยก้าวมาถึงนะวันแรกเลยมี่จะบอกเลยนะว่า มันมีอะไรที่มันผิดแผนไปตรงที่ว่าเดือนแรกเดือนที่สองเนี่ยเดือนที่สามที่เราใช้ชีวิตใหม่ๆของเราที่แคนาดาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็เหมือน immigrant ทั่วไปที่ทำอะไรไม่ได้ขับรถไม่ได้ไปไหนมาไหนเองไม่ได้พูดภาษาไม่ได้ก็จะเป็นอะไรที่สามีจูงไปอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเหมือนเด็กคนนึงแหละดังนั้นผ่านไปสามเดือนมาบอกจะบอกเลยนะว่ามารู้ตัวว่าตัวเองตั้งท้อง เราก็ต้องไปเรียนไปเรียนกระทั่งท้องๆแบบนั้นน่ะมีช่วงนั้นรู้สึกว่าหลังจากได้ พี อาร์ มี่ก็จะตั้งท้องประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่แหละก็เริ่มไปเรียนมี่เรียนนะจะบอกเรียนตั้งแต่เดือนที่สามที่สี่เนี่ยจนถึงเก้าเดือนเลยนะเออเรียนกระทั่งท้องใหญ่ๆแบบนั้นแหละจะบอกมันอยู่ใกล้บ้านไงก็จะมีครูครูเนี่ยช่วงแรกที่เรามาถึงมี่จะบอกเลยนะว่า เราเนี่ยตัวเราเองมันเป็น immigrant ที่ย้ายเข้ามาในเมืองเนี้ย เขาจะมีรายชื่อของเราเลยว่าเรามี immigrant คนนี้ย้ายเข้ามาเป็นคนไทย ซึ่งเขาก็จะโทรศัพท์มา นี่จะบอกเลยนะ โทรมาแล้วก็จะมาถามนู่นถามนี่แล้วก็มาบอกมาบอกกับเรานี่แหละว่าให้เราไปเรียนโรงเรียนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ให้ไปรายงานตัวนะ คุณได้ พี อาร์ แล้วอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งมี่ก็ทำตามนั้น จะบอกนะว่าครูเนี่ย มันเป็นทางผ่านไง ทางผ่านบ้านเขาก็จะมารับมี่เออไปเรียน ซึ่งจะบอกเลยนะ ครูเนี่ยที่อยู่ที่เนี่ย การที่เขาหานักเรียนได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนเขาก็จะมีรายได้กับเรา เหมือนครูสอนอ่ะ immigrant เนี่ยจะมีรายได้กับเราเป็นชั่วโมงเป็นรายหัวแบบเนี้ยเขาก็จะมารับเราซึ่งมันใกล้ไงเออก็ผ่านไป ทีนี้มี่ก็จะมาเล่าบรรยากาศของในห้องเรียนให้ฟัง มี่จะบอกนะหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ยมี่มีความรู้สึกว่ามี่แตกต่างจากรัฐอื่นจากที่อื่น ที่เรียนที่นี่นะมันแตกต่างยังไงมี่จะเล่าให้ฟัง พอไปถึงแล้วเนี่ยจะบอกว่าก็จะมีอ่าเพื่อนๆหลากหลายประเทศเลยไม่เป็นไม่ว่าจะเป็น Chinese ไม่ว่าจะเป็นอ่า อ่าคนผิวดำอินเดียหรือว่าอ่าอ่าเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็คนที่พูดภาษาอ่า มาจากรัสเซียก็มีนะที่เขาพูดภาษาสเปนอ่ะเออมี่จะบอกเลยนะ แล้วก่อนที่จะเล่ามี่จะบอกว่าคนที่เข้ามาเรียนในห้องเนี้ยนะ ถ้ารู้ภาษาอังกฤษ มาบ้างเนี่ยก็จะช่วยเราพอได้เออเพราะว่าแต่มันช่วยเราได้เพราะอะไรเพราะเพราะครูเขาพูดภาษาอังกฤษด้วยเขาก็จะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เราพอที่จะเข้าใจถูกปะสองก็คือถ้าคนที่เขาพูดภาษาสเปนได้หมายถึงพูดภาษาหลักเป็นภาษาสเปนแล้วมาเรียนภาษาฝรั่งเศสจะง่ายมากเพราะว่า verb มันจะเหมือนกันเพราะว่าศัพท์บางคำมันเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันซึ่งเวลาเขาอ่านก็จะฉลุยหมดเลยเออแล้วดังนั้นทีนี้จะมาบอกว่ายังไงตัวมี่เองเข้าไปถึงมี่จะบอกนะว่าตอนที่มี่มาถึงที่เนี่ย มี่เนี่ยภาษาอังกฤษน้อยมากเพราะว่าสามีพูดภาษาฝรั่งเศสซึ่งเราเนี่ยภาษาอังกฤษน้อยมากๆเรียนก็เหมือนกับเราเรียนไม่แบบไม่ปะติดปะต่ออ่ะเราก็จะมาไม่ได้คล่องเหมือนคนอื่นเขาดังนั้นเข้ามาเรียนในห้องเนี้ยมี่จะบอกว่ามี่เนี่ยเป็นคนที่ด้อยที่สุดเลยนะด้อยที่สุดในห้องเลยเออเป็นคนที่ เรียนช้ากว่าใครอ่ะทีนี้พี่จะพูดให้ฟังว่าในห้องเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นยังไงพอถึงในวันแรกนะเขาจะบอกเลยเขาจะแยกเลยว่าเหมือนกับว่าเขา test เราอะว่าเราอยู่ในในอ่าเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะมีห้าเลเวลช่วงนั้นนะก็จะมีมี่เนี่ย เลเวลแรกเลยเพราะไม่มีไม่รู้ภาษาตั้งแต่แรกเออ ทีนี้ก็จะมีจัดลำดับกันไปสมมุติว่ามีสิบคนมี่มี มีมี่กับคน Chinese สักคนนึงคู่กันอย่างเงี้ยก็เรียนกันไปทีเนี้ยจะบอกว่าคนที่ Chinese บางคนก็เก่งภาษาบางคนก็ไม่เก่งภาษาแบบเนี้ยสมมุติว่าเรียนเลเวลเดียวกับมี่ในห้องมีเป็นสิบคนมีห้าเลเวลหรือสี่ สามเลเวลอย่างเงี้ยครูมีหนึ่งคน ครูมีมีหนึ่งคนเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรที่เขาไม่ได้แบบมาเริ่มต้นตั้งแต่ลาเวลแรกอะนึกออกไหมมันไม่ได้เรียนพร้อมกันอะเออมันแต่ละคนมันคนละลาเวลอะเออทีเนี้ยสมมติมีลาเวลแรกลาเวลสองเอาวันนี้เขาจะสอนเราอะสมมติเขามานั่งเขาก็จะมานั่งนั่งกับเราปล่อยให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำเหมือนทำการบ้านไปทำศึกษาอ่านในหนังสือไปเขาก็จะมานั่งนั่งคู่กับเราอีกสองคนเป็นสามคนอย่างเงี้ยนั่งแล้วก็อธิบายไปอ่าประมาณวันเนี้ยสักชั่วโมงนึงกับเราพอมานั่งกับเราเนี่ยอธิบายไปเสร็จปุ๊บจะบอกในในการเริ่มต้นในการเรียนเนี่ยอย่างที่บอกมี่นะ มี่ไม่รู้ภาษามาก่อนอะคือภาษาฝรั่งเศสกับมี่นี่ไกลกันมากอังกฤษก็น้อยแล้วคนที่เรียนกับกับเราเนี่ยถ้าเก่งอังกฤษกับเราเนี่ยเขาจะนำหน้าเราไปเรื่อยๆซึ่งมี่ก็จะเป็นอะไรมันมีทั้งหมดห้าลาเวลห้าเล่มห้าเล่มเนี่ยจะบอกเลยนะว่าแต่ละเล่มเนี่ยหนึ่งเล่มมันก็จะมีประมาณบางเล่มบางเล่มอ่าเล่มแรกเนี่ยจะมีประมาณเกือบยี่สิบบทอะ ถ้าจบบทแรกคุณก็จะทำการอ่า เขาเรียกอะไรสอบในบทนั้นส่งข้อสอบในบทนั้นซึ่งมี่นะจะบอกเลยนะคะมี่อยากหาหนังสือไม่เจอจะบอกว่าหนังสือนะเล่มแรกของมี่นะ พุนไปหมดอะ เพราะว่าอะไรเพราะเราแปลแปลทุกคำเลยเพราะเราอ่านไม่ออกเลยเออแปลจากโทรศัพท์มือถือ iPhone เล็กๆแต่ก่อนตอนที่มี่มาใหม่มันจะมี iPhone สี่อะ แปลทุกตัวจริงๆแล้วจดแปลทั้งเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งจริงๆไม่ควรจะทำเพราะว่าเราไม่มีมาเราไม่มี guideline เราไม่รู้จักใครเราใหม่มากไม่มีเพื่อนแนะนำไม่มีใครไม่มี YouTube ไม่มีไม่ใช่ไม่มี YouTube เราไม่รู้จักใครที่จะไปศึกษานึกออกไหมมี่จดทุกตัวจนหนังสือนี้พุนไปหมดเล่มแรกอะนะจนกระทั่งเราก็เรียนไปยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคนที่เรียนกับเราเนี่ยมันก็จะนำหน้าเราไปเรื่อยอ่ะจะเข้าบทสองบทสามบทสี่เราก็ยังอยู่บทหนึ่งเพราะว่าเราอ่านไม่ออกนึกออกไหมเสร็จปุ๊บภายสมมุติว่าครูนั่งกับเราในกุในในสองคนอย่างเงี้ยสอนเราประมาณชั่วโมงนึงเขาก็จะไปสอนอีกลาเวลสามไปสอนลาเวลสี่อย่างเงี้ย คือมันไม่ได้กับเราทั้งวันนะเออเราจะได้กับเขาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จปุ๊บพักกินข้าวหรืออะไรก็ตามอ้าวทีนี้สี่โมงเย็นกลับบ้านแล้วมี่ก็จะเรียนในโรงเรียนเนี่ยในห้องเนี่ย เราจะเรียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วเราก็กลับบ้านเหมือนกับ เราไม่ได้อะไรไม่มีความรู้สึกนะมันเหมือนมันน้อยมากที่เราเราเรียนอะเรากลับบ้านไปเราไปทบทวนยังไงเราก็ไม่เข้าใจเราอ่านไม่ได้เราไม่รู้อะไรเลยสามีพูดภาษาฝรั่งเศสในในช่วงแรกเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษกับมี่จริงแต่เขาจะไม่มาให้เราแบบเหมือนเขาจะไม่ยอมให้เราพูดภาษาอังกฤษเลยจะเหมือนบังคับมี่อะถามว่าดีไหมตอนแรกเนี่ยมี่ทะเลาะกับสามีเลยนะโกรธร้องไห้เพราะว่าเราไม่เข้าใจเราไม่รู้เรื่องซึ่งในห้องเนี่ยแต่ละคนมันก็จะมีพื้นฐานกันเหมือนไม่ได้มีพื้นฐานแต่เขารู้ภาษาอังกฤษนะมันก็จะช่วยเขาได้มากดังนั้นวันที่สองวันที่สามเนี่ยอ่ะวันนี้ครูสอนลาเวลสามผ่านไปเราก็นั่งรอไปเออชะโงกรอไปว่าวันนี้เขาจะมาสอนเราไหมอ่ะสมมุติว่าผ่านไปหนึ่งวันไม่มาเพราะว่ามีหลายคนถามยกมือถามแล้วก็ กว่าครูจะไปตอบทุกลาเวลเสร็จอะกว่าจะมาถึงเรารู้ไหมก็หมดเวลาก่อนเงี้ยมี่ก็เหมือนมาฟรีอะซึ่งมี่เองเหมือนเรามาเรียนแล้วเราไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าระบบระบบการเรียนมันเป็นยังไง เพราะการที่เรียนอะลาเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยถ้าคุณอ่าไม่กระตือรือร้นพี่ที่จะให้จบเล่มหนึ่งเล่มสองเพื่อที่จะให้จบลาเวลห้าเพื่อได้รับใบประกาศเนี่ยเราก็จะอยู่อย่างนั้น ทีนี้มี่จะบอกว่าความโชคดีของมี่มันเกิดขึ้นตรงไหนหรือเปล่ามี่มาได้เพื่อนคนนึงเป็นชาวฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นรุ่นน้องของมี่แหละ เขาเข้ามาเราไปรู้จักกันที่ Canadian Tire เจอกันมี่เข้าใจว่าเขาเป็นคนไทยก็ทักทายไป อ่าทีเนี้ยก็มามี่ก็พูดว่ามี่เรียนอยู่ที่นี่นะ เพิ่งเรียนได้ไม่นานด้วยนะ เขาเข้ามา แล้วทีเนี้ยเขาก็มาเริ่มลาเวลแรก กับมี่ แล้วเขาก็นำไปลาเวลสองลาเวลสามแบบเนี้ยคือเขาไป อย่างที่บอกอะฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษนี้แบบสุดยอดอะเออซึ่งเขาพูดเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบยากเกินกว่าที่เขาจะพูดได้ ดังนั้นทีเนี้ยการที่เรายังงมอยู่เล่มแรกอยู่เลยมี่นะยังอยู่เล่มแรกอยู่เลย เล่มที่สองเหมือนจดอยู่นั่นแหละย้ำคิดย้ำทำในเล่มแรก สุดท้ายพอเราสอบสอบของบทแรกบทสองบทสามจนเพื่อนฟิลิปปินส์คนเนี้ย เขาไปถึงลาเวลสามละเขาก็มานั่งคุยกับมี่เขาพูดกับมี่ว่า เอมมี่เรามีอะไรจะบอกนะ เราอยากให้ให้เธออะ อย่ามัวแต่มานั่งแปลเป็นตัวต่อตัวแบบนี้นะ แล้วก็อย่ามัวมาย้ำคิดย้ำทำคุณต้อง push ตัวเอง ให้แบบว่าเรียนจบให้เร็วที่สุด เพราะว่ายิ่งคุณยังอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่นะ คุณจะช้ากว่าคนอื่น แม้คุณต้องพยายามอ่ะเพื่อให้ผ่านแต่ละบทไปให้ได้ กลับบ้านไปนะ บทแรกคุณไม่เข้าใจ คุณคุณทำทำอ่าการบ้านมาแล้วคุณมาส่งในวันอีกวันนึงเลย แล้วก็ทำบทต่อไปแล้วก็มาส่งอีกวันนึงเขาเหมือนเขา เฮ้ยพูดอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราจมอยู่เล่มแรกเนี่ยเป็นปีเลยนะมีปีนึงยังอยู่ในเล่มแรกอยู่นะ จนคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว จนสุดท้ายมี่จะบอกนะว่า พอเราได้ยินอย่างเงี้ย แต่ละคนที่เขาเรียนเนี่ยเขาก็จบแล้วเขาก็ bye bye ไปว่ะ ตัวมี่ก็ยังอยู่ที่เดิม เออ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเรายังไม่ไปถึงไหนเลยอะจนเพื่อนคนนี้มาพูดให้เราฟัง เราก็เลยมาตั้งใจตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราต้อง push ตัวเองให้ให้อ่าผ่านไปให้ได้อะจนกระทั่งเล่มแรกจบสอบคะแนนนะน้อยมากแต่ผ่าน เออ รู้สึกว่าคะแนนเต็มเท่าไหร่นะเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ยผ่านมี่สอบไม่ได้หกสิบกว่าหกสิบเก้าอะไรแบบเนี้ยซึ่งน้อยมากแต่ไม่เป็นไรขอให้ผ่าน ไม่งั้นเราจะงมอยู่นี้ พอเข้าเล่มที่สองเนี่ย เพื่อนก็พยายามที่จะช่วยช่วยดันเราอะแล้วก็สอบพยายามทำให้เราแบบ ไปเร็วขึ้นมี่จะจะบอกนะว่าครูเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาให้รายละเอียดเราในเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ้ย คุณต้อง push ตัวเองนะ เพื่อให้จบเล่มห้าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาจะบอกว่าไม่เป็นไร เรียนไปเถอะยังไงครูก็ยังอยู่กับเราตรงนี้ และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ครูเนี่ยเขามีรายได้กับเรา เราอยู่นานแค่ไหนเขาก็มีรายได้กับเรา ดังนั้นเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะจบช้าจบเร็วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา ซึ่งเขาก็มีรายได้ หลังจากที่มี่จบเล่มแรกไป มี่จะบอกว่าตอนนั้นเราก็คลอดลูกพอดีไง มี่นะเข้า daycare ตั้งแต่ยังแบบ สองสาม เดือนอะเริ่มเข้า daycare เพราะว่าแม่ต้องแบบมีอย่างอื่นให้ทำอะเออมี่ก็กลับไปโรงเรียนต่อวะ ทีนี้ก็กลายเป็นเรียนเนี่ย อย่างที่บอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาจบกันไปหมดแล้วอะอืมเขาก็มีงานทำ พอมีงานทำเขาก็จะส่งข้อความมาคุยว่าฉันได้งานนั้นได้งานนี้ ถามว่าเราจะอยู่โรงเรียนคนเดียวเนี่ยมันมีความรู้สึกเฮ้ยเราด้อยกว่าเขาอะเราไม่รู้เราไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายตัดสินใจ จบเล่มสามจบลาเวลสามนี่แหละมี่ออกไป ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลาออกไปหรอก ตั้งใจว่าจะไปยื่นใบสมัคร ลองหางานทำดูก่อนเนี้ยก็เป็นงานห้างเออเป็นงานที่อยู่ในแผนกเสื้อผ้า มี่จะบอกนะว่า การที่มี่ออกไปทำงานโดยที่มี่ยังไม่ได้ภาษาเลย ฟังก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ เหมือนเราฟังอาจจะเข้าใจนิดหน่อย แต่ไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมด มี่จะบอกเลยนะว่าการที่มี่ไปทำงานที่ห้างเนี่ย มันเป็นอะไรที่ช่วยมี่ได้มากๆ ช่วยมี่ได้มากเลยทีเดียว ภาษาที่มี่อ่ะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ฟังรู้เรื่องขึ้นพูดได้มากขึ้นก็คือที่ห้างนี่แหละ มี่ทำงานที่ห้างเนี้ยประมาณ สี่ ปี สี่ถึงห้า ปีเนี่ยมี่ทำงานที่เนี่ยมี่ได้ภาษาค่อนข้างจะเร็วขึ้น แล้วแต่เราเรียนอยู่ในห้องเนี่ยเราพูดอะไรไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องแต่เราไปทำงานกลับบ้านมา มันมีความเปลี่ยนแปลง และจะบอกนะว่า ช่วงนั้นมันเป็นอะไรที่ทำไมเราถึงต้องกลับมาเรียน เออมี่จะบอกเลยนะว่า อย่างที่บอกไปว่าถ้าใครนะ มาถึงที่นี่ไม่มีอ่าภาระไม่มีการท้องเหมือนมี่นะ ไม่มีภาระต้องทำงานหรืออะไรก็ตาม ไปเรียนให้จบเลเวลห้าเลยจ้ะแล้วก็ออกไปหางานทำอันนี้จะไม่ต้องมานั่งคิดกลับไปกลับมาของมี่คืออะไรรู้ป่ะมี่เรียนอ่ะมี่อ่ะทำงานอยู่ที่เนี่ยห้าปี มี่ยังจำเป็นต้องกลับมากลับมาเรียน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตอนที่เราจบลาเวลสามออกไปเนี่ย การที่คุณจะสมัคร Citizen เนี่ยมี่เคยทำคลิปวิดีโอเก่าเคยเคยทำไปแล้วพูดไปแล้วมี่จะพูดให้ฟังว่า การที่คุณจะสมัคร Citizen เนี่ยคุณอันก่อนสมัยก่อนนะ ปี สองพันเก้า เนี่ย คุณต้องจบลาเวลสามขึ้นไป คุณจึงจะสามารถสมัคร Citizen ได้ตอนนั้นจบลาลาเวลสามเล่ม สาม ไปแล้วมั่นใจแล้วก็ชะล่าใจไม่ได้ยื่น Citizen ไง มันพอผ่านไปข้ามอีกข้ามปีนึงอะปีเดียวเองนะ มันก็มีการเปลี่ยนกฎกันเกิดขึ้น คุณต้องจบลาเวลสี่เท่านั้นทำยังไงเราเรียนด้วยเออเราทำงานด้วย มี่นะต้องอ่าทำงาน สี่ วันแล้ววันเสาร์อาทิตย์วันนึงอะ มี่ต้องกลับมา หนึ่ง วันเพื่อมาเรียนดังนั้นมี่นะห้าวันเต็มเอียดเลยนะ แล้วก็มีวันหยุดวันวันอาทิตย์วันเดียวอย่างเงี้ย โหอยากจะบอกนะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เรียนก็ไม่ได้ เพราะว่า เราจะต้องสมัคร citizen ด้วยไง ดังนั้นมี่มาเรียนจนถึงลาเวลสี่อ่ะ เออ จนสี่เรียนเรียนเรียนไปเพื่อจนกระทั่งเรียนจนจบ แล้วก็เราได้ลาเวลสี่เราได้เอกสารออกมาเนี่ย มี่ก็เอาใบเนี่ยส่ง citizen ทันที รอไม่ได้แล้วนะ หลังจากที่เราเรียนภาษาจบเรียบร้อยแล้วนะ มี่จะบอกว่าพอเราได้ประกาศใบประกาศอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรที่มี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะช้ากว่าเขา เพราะอะไร เพราะว่าภาษาเราไม่ได้มาตั้งแต่เมืองไทย แล้วก็ เวลาเราไม่ไม่มีด้วย แล้วก็เราตั้งท้องด้วยทุกอย่างมันถาโถมมาในระยะเวลาเดียวกัน ดังนั้นนะมี่จะบอกเลยมีคนถามในเรื่องเกี่ยวกับมาเรียนภาษาเนี่ย มี่จะบอกเลยนะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเรียนภาษามาจากเมืองไทยเลย ถ้ามีเวลานะ ไม่ใช่ว่าเรียนจนกระทั่งพูดแบบโห จ้อเลยไม่ใช่แบบนั้น อย่างน้อยนะ ให้มันมีพื้นฐานมา เพราะว่าการที่คุณย้ายมาถึงที่แคนาดาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยที่รัฐรัฐที่มีอยู่เนี่ยมันใช้ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมการที่คุณก้าวมาถึงที่เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เพราะของมี่นี่ต่ำกว่าศูนย์อีกนะ คุณอาจจะไปลาเวลที่สี่ที่สามแล้วแต่คุณอย่างเงี้ยเหมือนกับคุณมีพื้นฐาน การที่เรียนในห้องมันก็จะสั้นขึ้น จบเร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่มี่บอกกับน้องๆที่ถามมาว่ามาถึงที่นี่เรียนภาษามันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ มี่นะ ถามมี่มี่ตอบบอกมี่ตอบกับเพื่อนๆไปเลยนะว่า มี่บอกไม่ได้เลยว่ามี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะว่ามี่เข้าเข้าออกออกแล้วก็ระยะเวลามันไม่ได้ แล้วก็ทำงานด้วยเรียนด้วยมีลูกด้วยทุกอย่างมันแบบ พร้อมๆกันน่ะ ดังนั้นคนที่ถามมี่อยู่จากเมืองไทยเนี่ยก่อนมาที่นี่มี่อยากให้ลงเรียนภาษาให้เรียบร้อยเลย เรียนให้จบได้เท่าไหนเท่านั้น แล้วก็มาเริ่มต้นที่นี่มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วอีกอันนึงนะที่มี่อยากจะพูดก็คือในที่ดอนนาโคนาเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นก็ตรงที่ว่าการเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าที่อื่นเนี่ยเหมือนกับเขาเรียนลาเวลเดียวกัน แล้วก็จบไปพร้อมๆกันของที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่า เขาจัดระบบระเบียบยังไงมี่ก็ไม่เข้าใจมีความรู้สึกเหมือนกับเฮ้ยเขามีเวลาให้เราแบบมานั่งกับเราชั่วโมงนึงแล้วก็ไปกับคนอื่นชั่วโมงนึงกับคนนี้ชั่วโมงนึงซึ่งเหมือนวันนึงอ่ะมันผ่านไปอ่ะมันผ่านไปโดยที่บางทีเรามาเหมือนมามาเรียนแล้วเราไม่ได้อะไรเหมือนมันฟรีอะไรแบบนี้จริงๆก็จะโทษครูไม่ได้นะระบบที่นี่มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ยังไงก็มี่ก็อยากจะมาเป็นกำลังใจเนาะให้กับเพื่อนๆคนที่กำลังจะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่เคเบกที่ต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสยังไงก็อย่าลืมเรียนมาเยอะๆนะเรียนมาให้ให้อย่างน้อยๆเนี่ยให้รู้ว่าตั้งแต่พื้นฐานมาอย่างน้อยคุณมาถึงที่เนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบมี่เนาะยังไงก็วันนี้นะคะมี่ก็อยากจะมาฝากคลิปวิดีโอนี้มี่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังจะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่เคเบกที่แคนาดาที่จะต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ